ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
เอ่อ จำได้ไหมครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับดูすごいไทยแลนด์หรือยังครับอยู่ที่ม่อนแจ่มใช่ไหมครับแล้วก็ผมเพิ่งลงมานะครับแล้วก็ ใช้ห้องน้ำอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับอัตโนมัติมากนะครับแล้วก็ หิวข้าวครับ <laughs> พี่ที่ของหิวข้าวครับ อยากกินข้าวที่นี่ใช่ไหมครับวันนี้เนาะ ตอนนี้เนาะครับ โอ้โหสกิสวัสดีเจ้า เจ้า อันนี้อะไรครับไก่
ไก่ย่างค่ะ
อันนี้
ปลาเผา
ปลาปลานิ่ง
ปลาเผาปลานิลค่ะ
ปลาเผาปลานิลนะครับอันนี้อะไรครับ
อ่า แหนมค่ะแหนมหมู
แหนม แหนมหมู แหนมหมูครับโอเค สั่งกินข้าวยังไงเนาะ
สั่งข้างล่างก็ได้นะ
มี ข้างล่างนะครับโอเคโอเคได้ได้ได้ โอ้ยคนสวยขนาดนี้มาเสิร์ฟให้เราเหรอ
เสิร์ฟทุกคนค่ะสวยทุกคนค่ะในร้าน
เอ้ยสวยทุกคนเลยนะร้านนี้โอ้ <laughs> ตาข้องกับมาเนี่ย <laughs> โอ้นี่すごい
ฮะ
มันเกียวโตอ่ะเกียวโต <laughs> สวยมากแม่น้ำอันนี้แม่น้ำชื่ออะไรครับ
แม่สาค่ะ
เมษา
ค่ะน้ำตกแม่สาน้อย
แม่น้ำแม่ น้ำตกแม่สาน้อยนะครับ ว้ายสวยมากดูสิครับดูสิครับ ตื่นเต้นนะครับอันนี้すごいわอันนี้すごいจริงๆ โอ้ยมีแบบนี้ด้วยอ่ะ วันนี้ดีใจมากครับพามาแบบนี้ มีจะให้ผมมันเข็นรถแบบอันตรายมากเลยนะ เรากินสบายๆบ้างครับวันนี้ครับ เห็นไหมล่ะครับอันนี้แหละครับ เราคนญี่ปุ่นมองว่าすごいของเมืองไทยนะครับที่นี่ก็คือเชียงใหม่เนี่ยผมผมชอบดื่มน้ำอยู่แล้วคือมีร้านอีโฮเนาะน้ำมาจากน้ำแร่มาจากเชียงใหม่อ่ะ ผมก็เลย เนาะสนใจว่าเออเชียงใหม่เนี่ยมีน้ำแร่ น้ำใสขนาดนี้เลยเหรอเออ ดูสิครับร้านอาหารก็มีน้ำน้ำแร่แล้วก็น้ำใสขนาดนี้แหละครับ คุณตาคนนะ กำลัง เปียกน้ำนะครับ ดีนะผมชอบชอบ แต่นี้ ร้านนี้นะครับชื่อว่าร้านริมน้ำนะครับมาจากลงมาจากภูเขาเลย แม่จำ แม่แม่น้ำแม่สานะครับข้างบนเนี่ยมี ม่อนแจ่มใช่ไหมครับแล้วก็มีแม่สานะครับ ริมริมเนี่ยแม่น้ำเนี่ยครับร้านชื่อว่าแม่ริมแม่น้ำนะครับแต่จริงๆผมว่าบ่อน้ำก็ได้นะครับ <laughs> รสกุครับ ครับ โอ้ยชอบมากเลยฮะ <laughs> すごいเอาน้ำไหมฮะน้ำ โอ้โหเขาเอามาให้แบบนี้เลย น้ำไหลๆครับน้ำไหลๆเลยครับ หอมแซ่บเนื้อนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ น้ำไหลๆอ่ะ ว้าวแซ่บ นี่ อย่างนี้นะ อืมอร่อยดี อืม เผ็ดนิดหนึ่ง นี่เนี่ยนะมีไก่ย่างมีหมูมีส้มตำแล้วก็มีน้ำตกที่น้ำตกมีน้ำตกนะครับอาหารเนี่ยนะ ดูสิครับ ไม่ใช่แค่โตนะบรรยากาศนี่แหละครับ บรรยากาศที่ขนาดนี้ อาหารไม่มีอร่อยได้ยังไงครับคุณผู้ชมครับ ในบรรยากาศนี้แหละทำให้อาหาร รู้สึกว่าแบบเป็นพิเศษเลยนะครับ ชอบมากเลยบรรยากาศ โอเคเดี๋ยวผมกินที่นี่สักพักนะครับแล้วก็เข้าไปในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ โรสกรูกินข้าวของครับตอนนี้ครับ ครับ อืม อร่อยจริงเด็ด
สุโก้ยไทยแลนด์
หนึ่ง
สุโก้ยไทยแลนด์
โอ้ยส้มผมที่น่ารักมากเลยอ่ะคุณตาคนดูสิก็ส้มผม คุณคนสวยคนนี้ครับ โมโหอะไรอ่ะเป็ด
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี